รีวิวเสื้อเกราะปลดเร็ว รุ่น AHQ5 สามารถปลดได้เพียงปุ่มเดียว ทำให้ง่ายและสะดวกในการใส่หรือถอด กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเมื่อผู้บาดเจ็บจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือและอพยพอย่างรวดเร็ว ชุดเวสที่มีขนาดใหญ่ จะถอดยากมากและเป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือได้ ซึ่งรุ่นนี้ตำแหน่งปลดเร็วมีมาให้ถึง 6 จุด MOLLE แบบเต็มตัว ใช้ระบบเลเซอร์คัทรอบตัวทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้ทุกจุดตามความต้องการ รวมถึงการถอดอุปกรณ์คือง่ายและสะดวกสุดๆ ตัวปลดล็อกผลิตจากพลาสติกแข็งแรงใช้งานสะดวกทนทาน สามารถรับน้ำหนักอุปกรณ์เสริมได้มากถึง 30 กิโลกรัม การออกแบบแผ่นรองไหล่ถูกออกแบบมาอย่างดี เสริมนวม และสามารถปรับความยาวได้ตามต้องการแม้สวมใส่เป็นเวลานานจะไม่รู้สึกเมื่อยและหนัก สนใจติดต่อสอบถามได้ตามนี้เลย